จงศิโรราบ จักรพรรดิหมีที่น่ากลัว
ฉันชอบนายจริงๆว่ะ ไป นี่เลย The Monarch Storm Force ยังไงล่ะ นายต้องโดนอย่างหนัก monster ของนายน่ะ Odd Eye Advance แล้วก็ลงมาแบบปกติ Erebos the Underworld อ่าฮะ จงหวาดกลัวข้าสนะอีกฝ่าย เพื่อจะดีดการ์ดในสนามแล้วกัน กลับเข้า deck นะ เพราะเราจะ โอ ที เค ในบ้างไง ดีดเป็นเมกไนท์กลับเข้า deck แล้วก็เอโดสในสุสานลงมาเลยเอโดส the Underworld เอฟเฟกของเอโดส the Underworld ทำงานมาลงสนามมาก็ search ต่อไม่รอแล้ว search ยับยับนี่ เพื่อเราจะใช้เล่นใน turn นายยังไงล่ะ Spell Card Soul Exchange ต่อ <laughs> กูสั่งเวอร์ยับหมดแหละ กูไม่สนไม่แคร์ไม่มีโก้ สั่งเวอร์ยับ โอ ที เค มา โอ ที เค กลับไม่โกง มาเลย และทีนี้นายก็จะจบชีวิตละล่ะนะ เรียบร้อยอย่างนี้คือแบบหวานเจี๊ยบจริงอะอีกฝ่ายอะดูรุ่นบ้างน้อง พลังของจักรพรรดิพี่น่ะ จักรพรรดิหมี
เฮ้ย
เฮ้ย what the fuck?